ออฟฟิศซินโดรม รักษาด้วย TMS ได้ไหม วันนี้หมอมีคำตอบค่ะ เครื่อง TMS เนี่ยก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ปกติเราจะใช้เพื่อการกระตุ้นให้พวกสมองแล้วก็เส้นประสาททำงานดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเคสที่เป็นพวกมีการอักเสบของเส้นประสาทนะคะ ปัจจุบันนี้ก็จะมีการเอามาใช้ในการรักษาพวกกล้ามเนื้อนะคะ ในรายที่เป็นกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังจากการใช้งานหนักเนี่ย เส้นประสาทก็จะมีปัญหาไปด้วย แล้วเส้นเลือดก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราใช้เพื่อที่จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายตัวนะคะ แล้วก็ให้เส้นประสาทเนี่ยมันปล่อยสารสื่อประสาทออกมานะคะ มากๆเพื่อกระตุ้นให้สารสื่อประสาทเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็พอกล้ามเนื้อคลายตัวไม่กดรัดเส้นประสาทก็จะมีอาการฟื้นนะคะ อาการเจ็บจากการที่เส้นประสาทมันถูกกดรัด แล้วก็มีตายไปบางส่วนก็จะดีขึ้น เคสนี้เนี่ยเราก็ใช้ในเรื่องของเรียกว่า chronic pain หรือว่าเรื่อง ออฟฟิศซินโดรม นะคะ ก็คือกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังจากการใช้งานหนักค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถูกใจ และก็จะได้ติดตามสาระดีๆที่นี่ค่ะ